ฮัลโหล มาโชกลับมาแล้ว สวัสดีครับน้องๆ อารมณ์อารมณ์อารมณ์ น้องๆรู้ไหมครับว่าอารมณ์คือ ความรู้สึกของเรานั่นเอง ความรู้สึกหรือสภาพจิตใจที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะน้องๆ โดยเฉพาะเวลาที่มีสิ่งมากระตุ้น อารมณ์ของเรา เช่น เกิดความรู้สึกเป็นสุขใจ ดีใจ รู้สึกทุกข์ใจ เสียใจ น้องๆ อย่ามองข้ามเด็ดขาด เพราะการแสดงอารมณ์มีผลต่อตนเอง และคนรอบข้างเป็นอย่างมากเลยนะครับ มาครับฮัลโลมาโชจะพาไปรู้จักประเภทของอารมณ์กันแล้ว อารมณ์ของเราสามารถแยกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับน้องๆ อย่างแรกก็คือ อารมณ์สุขที่ทำให้เรามีความสุขไงล่ะ เรามักจะแสดงออกมาด้วยการยิ้ม หัวเราะ แสดงท่าทางดีใจ และแสดงออกมาทางดวงตานะครับน้องๆ อีกประเภทก็คือ อารมณ์ทุกข์ที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจ กระวนกระวายใจ เนื่องจากความรู้สึกโกรธ รู้สึกกล้า อิจฉาริษยา มักจะแสดงออกด้วยท่าทางหน้าตาที่ไม่น่าดู เช่น ทำหน้าบึ้งตึง ด่าว่าคนอื่น นินทาว่าร้ายผู้อื่น ไม่ดีเลยนะครับน้องๆ โอ้ น้องๆ การเข้าใจตนเอง และการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น ก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆอีกด้วย น้องๆ จะมีเพื่อนๆเยอะแยะแน่นอน ถ้ารู้จักเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น น้องๆครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะจะทำให้น้องๆเป็นคนที่เข้าใจ และเห็นใจผู้อื่นด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็ยังทำให้น้องๆ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขอีกด้วย แค่น้องๆทำตามข้อต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อเพื่อนๆ คนในครอบครัว หรือคนที่รู้จักมีความทุกข์ เราควรแสดงความเห็นอกเห็นใจ โดยการพูดปลอบใจ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สอง เมื่อคนแสดงอารมณ์โกรธ หรือพูดจาไม่สุภาพกับน้องๆ น้องๆก็ไม่ควรตอบโต้หรือแสดงความโกรธ ควรหาโอกาสพูดคุยกับเขาด้วยเหตุผล เมื่อเขาคลายอารมณ์โกรธลงแล้ว สาม ฮัลโลมาโชจะบอกให้ว่า เมื่อน้องๆเห็นคนอื่นมีความสุข ก็ควรแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ โดยการกล่าวคำชื่นชม โธ่เท่านี้ทุกๆคนก็มีความสุข น้องๆเองก็จะมีเพื่อนๆเยอะแยะอีกด้วย วันนี้ฮัลโลมาโชลาแล้วนะ สวัสดีครับ